วันนี้พาท่านทั้งหลายมาดู
หัวมันไม่ใหญ่นะอยู่ตรง
ตลาดผักสด อันนี้ก็เรียกว่าตลาดผักสดราคาผักถูกๆที่ประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้เราเดินทางมาที่เมือง
กล้องหัว
อ่าสต็อกตันมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตลาดแห่งนี้เขาเรียกว่า จะบอกว่าตลาด flea market ก็ได้ เป็นตลาดเกษตรกรรม เกษตรกร ราคาผัก ก็ถือว่าถูกนะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้าก็จะมีอ่า ชาวเอเชียนเขามา ขายของ นี่เราก็มาดูว่าจะมีผักอะไรบ้าง วันนี้มากับคุณเบนนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้หัวไชเท้า
อ่า
ไม่ใช่ใช้มือนะครับ
How much? เอา one dollar.
One dollar
Yeah, one dollar. คนลาวบ่
นะครับ
อ่าเป็นคนไทยบอกเล่าได้
อ๋อคนลาวเนาะ
อาจจะเป็นคนอย่าง คนมงบอก
อ่าเฮาเฮากับคนเมืองแต่เฮากับ มาเมืองลาว
อ๋อ อ๋อ
คนเมืองแต่
อ่า
อ่า
One dollar.
โอเค one dollar มาจากสายจากเฟรสโนบ่ มาจากสายจากเฟรสโนบ่หรือว่าอยู่อยู่สต็อกตัน
อ๋อคอยอยู่เมเซ
อ๋ออยู่เมอร์เซน
เออ
บุกอ่าบ่มีกะเพราบ่ได้ปลูกกะเพราบ่
กะเพรายังยังยังบ่ทั้งเป็นเทื่อยังบ่ทั้งใหญ่เนี่ย
สิสิออกมาประมาณเดือนใด
เดือนเอ่อเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยละ
อ๋อเดือนแปดเดือนเก้าบ่
สิมามาย่ำเด้อ
เอ๊ะไอ มาขายทุกวันเสาร์บ่
เออทุกๆวันเสาร์มา
อ่า
Every Sunday Saturday อะ
อ๋อวันเสาร์เดือนแปดเดือนเก้าบ่ อ๋อมาเดือน
เขาเป็นอ่า
อยากได้กะเพราหลายๆนั่น
สัญชาติม้งแต่ว่า
มองเป็นมอง
อ่าแล้วมา
อ่าฮะ
เอ่อเขามา เสียชาติลาวเออเสียสัญชาติลาวเสียชาติเสียชาติม้ง
เออ อ่าฮะ โอเค
มามาโดนแล้วบอก
อ่ามาบ่โดนปานใดได้เศร้าปี
มาอเมริกา อ๋อ
เศร้าปี
โอเค
อันนี้มาโดนอ่ะเนาะสามสิบสี่สิบปีแล้วเนาะ
อ๋อค่อยมาเก่าซิ
อ๋อโอเคเก้าสิบ
ขน้อยมาเก่าซิ
yeah nineteen ninety โอเค อยากได้อาจารย์อยากได้พริกพริกพริกปลูกบ่พริก
อ๋อ
พริกพริกปลูกอยู่บ่ ปลูกบ่พริก
อันน่ะ
chili อ่า chili pepper ปลูกบ่
เออเห็น พ่อแต่มาอเมริกาเนี่ย ถือเขาจับเอ่อ ไปสัมมนาแน่แล้วก็อยู่เมืองลาว
อ๋ออ่าฮะ
โดนหน่อยนึง
อันนี้เราก็จะแวะมาซื้ออ่าผักบุ้ง ผักบุ้งก็งาม
You one dollar?
งามมากๆเลย
Two dollar.
อ่า two อ่า two dollars okay two dollars อ่า
Yeah.
let me see okay อ่าฮะ
It's two dollar.
okay อ่า
เอาอันหนึ่งพอ
no อ่า get two yeah get two
เพราะมันมีร้านอื่นอีก
อ่าฮะอยากให้คุณเจฟฟี่อ่าซื้อผักบุ้งอ่าผักบุ้งงามๆเลย อ่าสองดอลอันนี้มันสองดอล อันนี้ก็มันก็จะมีอ่าขาย
เดี๋ยวจะไป หา
โป๊ยเซียนด้วย
หากะเพราไม่เจอเลย
กะเพราเราเดินหาหากะเพราเดี๋ยวเนาะ
เพราะร้านใหม่ๆก็เพิ่งมาตั้งเรามาเช้าไป
yeah อ่า มันมาเช้าเกินไปหรือเปล่า อันนี้มันเป็นอ่าเป็นใต้สะพานเป็นใต้ทางด่วนอ่าของเมืองเมืองสต็อกตัน อันนี้เราก็มาดูว่าเขามีผักอะไรบ้างอันนี้แล้วก็มี อ่า อันนี้เขาจะเรียกว่า อ่าสะพาน ภาษาลาวเขาเรียกว่าสะพานก้องขัว อันนี้เป็นผัก อันนี้เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเราก็จะมาดูผัก อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง อันนี้จะเป็นผักอะไรเอ่ยเป็นผักบุ้งเนาะ
โอ้ผักขมอันนี้ผักป๊อปอาย
อ่าดูบรรยากาศมันบรรยากาศก็ถือว่าครึกครื้นเนี่ยตลาด flea market อ่าที่เมืองสต็อกตันในวันนี้ อันนี้ก็จะมาดูผัก อันนี้ไม่รู้จะเป็นผัก
ผักโขม
อันนี้น่าจะเป็นอ่าใบมะรุมแล้วก็มี pumpkin ใบมะรุม อันนี้ก็มีข้าวโพด ก็ถือว่าครึกครื้นตลาดยามเช้าๆ ทำให้นึกถึงเมืองไทยบ้านเราอ่ะ อ่าอันนี้เป็นข้าวโพด เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
มันไม่ค่อยสวยเลย
อ่าเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเราย้อนกลับไปดู
โอ้ มันแข็งแล้ว
อ่าฮะ
มันแก่แล้ว
ย้อนกลับไปดูที่เดิมไหม อันนี้ก็บรรยากาศดูค่อนข้างจะครึกครื้นในยามเช้าถ้าใครอยากได้ผักถูกๆถ้าใครอยู่เมืองอ่าเมืองสต็อกตันหรือว่าเมืองโรดาใกล้ๆเนี่ยเราก็มาดูได้ นึกถึงบรรยากาศบ้านเรามากๆเลยเห็น อันนี้ก็จะเป็นอ่าเผือกเป็นทาโร่ อันนี้เราเจอ เจอใบแมงลักเนาะ
How much? One dollar for each.
One dollar โอเค อ่า one dollar each
แพง
คุณเบนนี่จะเอาเท่าไหร่ล่ะ เอากี่กรัม
เดี๋ยวขอเลือกก่อน
เอาเอาเอาโหระพาไปด้วยสักกรัมเนาะ เอาเอาโหระพาไปด้วยเอาก็นั้นก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่
มันมันมันเป็นดอกแล้วไงมันแก่แล้ว
อ่าก็เราไปเลือกเอาอ่าใช้ได้อยู่คนเนี้ย นี่เราก็ นี่เรามาเจอใบแมงลัก อ่าถ้าภาษาอีสานน่ะ
ผักอีตู
คนเราก็เรียกว่าผักอีตู อ่าผักอีตูอย่าผักอีตูแล้วก็จะมีใบโหระพาด้วยโหระพาสักกรัม
How much? Four?
ขาย
อันนี้คุณวินนี่จะเป็นคนเลือกผักนะเนี่ย อันนี้เราจะเก็บไว้เอาไว้ทานหน้าหนาว
ใช่ เพราะว่าเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ Six
ก็ถือว่างามอ่ะ
ใช่ยังมี
อันนี้เราก็เดินมาข้างนอกอ่ะ จริงๆเรามองหา อ่ามองหากะเพราอยู่กะเพราเรายังหาไม่เจอเลย เขาบอกว่าเดือนแปดถึงจะออกว่างั้น
โอ้มะเขือพ่อมองหามะเขือ
มะเขือมันก็เห็นแล้วแต่ว่ามัน
มันไม่งามใช่ไหม
มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูร้านตรงนี้ก่อน
โอเค อันนี้ร้านนี้เขาจะมีอะไรบ้าง
ไอ้ที่จะไปดูไม่ใช่คนมันลุมเยอะ จะไปดูว่ามันลุมอะไรกัน
ผมไปดูว่าขายอะไรใช่ไหมโอเค ไปดูว่าเขาขายอะไร ในตอนเช้าๆก็จะมี
เพราะว่ามันเป็นเหมือนร้านมาตั้งใหม่อ่ะ
อ่า อันนี้ก็โอเค ผักก็จะงามอยู่ อันนี้ผักผักก็จะงามอยู่ไม่รู้ผักอะไรบ้าง
อ๋อมีผักแพรวด้วย เอาผักแพรวไปกินพอ
อ่าผักแพรวสักกำก็ได้โอเค อันนี้ก็เลยเอา เอาผักแพรว ไม่นี่มาดูผักอะไรเนี่ย
ผักแพรว
อะไรนะ
ผักแพรว
ผักผักแพรวผักแพรวเนาะ
เออ ผักแพรว ผักแพรว
อ่าจริงๆมันออกรสชาติมันออกจะเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าไปกินกับแกงหน่อไม้เนี่ยจะอร่อยนะ
คนอีสานมักเนี่ย
โอเค อันนี้ผัก
อ่า one dollar each.
โอเค one dollar each โอเค
Yeah, I gonna take two.
มัน โอเค take two โอเค เดี๋ยวก็มีแต่ผักผักงามๆมันก็มี
ครับร้านนี้งามบอกเขาหน่อย
โอ้มีสะระแหน่แล้วก็มี
Get me one.
One dollar is six four five.
Yeah.
แล้วมันมี
One dollar is six four five. อ่ามี discount ด้วยนะ
อ๋อมี
เออ ถ้าหกอันห้าดอล
เขาก็รู้จักรู้จักขายดีเนาะเออ
อันละดอลถ้าเอาหกอันเอาห้าดอล
อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้มาเจอผักอันหนึ่งเขาเรียกว่าคนอีสานเขาเรียกว่าผักกระแยงเนี่ยอ่าคุณเจฟฟี่เห็นไหม
อันไหนผักขะแยง
เนี่ยผักกระแยงเนี่ย
โอ้
I I I donate for temple, okay?
<laughs> ไม่
ซื้อผักแพรวเมื่อกี้ซื้อผักแพรวไปสองกรัมกับผักอันนี้ไปหนึ่งกรัม
อ่าฮะ
พอดี บอกว่าจะซื้อไปถวายวัด เขาบอกจะไม่เอาตังค์แต่ว่าเราก็ไม่เอาหรอกเราก็ เพราะว่ามันของซื้อของขายอะเนาะ
ใช่ใช่
เออก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายไปก็แล้วกันก็เลยจ่ายไปสามดอลแล้วเมื่อกี้
อ่ะ แม่ค้าก็ใจดีมากๆเขาบอกว่า
แม่ค้าใจดีมากๆป้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ
โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าโดยรอบอ่าที่ตลาดอ่า flea market อ่าเมืองสต็อกตัน อันนี้เราก็จะไปดูว่ามีอะไรต่อไป ตอนนี้ผักก็งามงามมากๆเลย โอ้นี่โหระพางามอ่ะ
โอ้โหระพายร้านนี้งาม
เนี่ยร้านงามมากๆเลย
งามแล้วก็ใหญ่
แต่ว่าเราได้แล้วล่ะ
แต่ว่าเราได้แล้ว
โอเค
แต่ว่าเราก็จะถามราคา โอ้นี่มะรุมมะตุ้มครับ
มะรุมเนี่ย
อันนี้ยอดมะรุมแกงส้มอร่อย
ยอดมะรุม อ่าฮะ
นี่ยอดมะรุมบ้านเรา
อ่าฮะ
มีหมดทุกอย่างเลย How much?
อ่า
Oh, one dollar this one too.
อันนี้เรามาเจอเชอรี่แต่ไม่รู้ว่าพาวเท่าไหร่นะเนี่ย
Five dollar each.
Five dollar each เคแต่ว่าลูกมันก็
Yeah. ไม่ใหญ่มาก
เออ
แต่ว่าลูกมันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันแพงอะเด็ก
แต่ว่ามันก็แพงอยู่เนาะเพราะว่าจริงๆหน้านี้มันเป็นหน้า
ใช่ ห้าสามสิบห้าบ้านเราตัวนี้สามสิบห้าก็ห้าร้อยห้าสิบอีกห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
เกือบสองร้อยอะครับถาดนึงอะ
เนี่ยโอเค ถามว่าแพงไหมมันก็อืม
มาก
ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันจริงๆหน้านี้เป็นหน้าเชอรี่อยู่ อันนี้เรามาดูเราจะมาซื้อข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดฝักละเหรียญห้าสิบอ่ะ
ต้องต้องใช้ <laughs> อย่าไปใช้ศัพท์นั้นเพราะว่ามันเป็น <laughs> คำไม่ดี โอเคต้อง เรามาเจอข้าวโพด
อันนี้ฝักละเหรียญห้าสิบเอากี่ฝักเดีย เอาไหม
อย่าอย่าไปใช้คำนั้นมันไม่ดี
ข้างในมัน
อันนี้เรามาเจอ
ข้างในมันเป็นไอ้มันมันหวอไง มันเขาเรียกว่ามันไม่เต็มอ่ะ
อ๋อเรา เดี๋ยวเรามาเจอเอ่อ sweet corn นั่นจะเป็น sweet corn เนาะ
ใช่ใช่เป็น sweet corn
โอเค คือว่ามันก็ถามว่า
แต่ว่ามันมันไม่เต็มอ่ะ
ราคาก็
หมายถึงว่ามันเป็นหวอ
ใช่ใช่ ครับ
มันเป็นฟันหวอ ฟันหลอ มัน
เราต้องเลือกเอา
ใช่ มันฟันหลอข้างใน <laughs> อันนี้ได้อยู่
เดี๋ยวเราก็จะมาเป็นแตงโม มันมีมันมีอยู่ไม่กี่ร้านที่เป็นอาหารทะเลเนี่ยจะขายดีมากๆเข้าคิวรอยาวเลย
This one for each or for pound?
อันนี้ก็จะเป็นปลา